การปั้นแรงงานสู่ตลาดผู้ประกอบการสตรีทฟู้ด
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้นะคะว่า 30,000 คนทั่วประเทศสร้างงานเพิ่มรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ <coughs> ขออภัยค่ะ
ค่ะ
นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานนะคะเปิดตัวโครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ดพร้อมซักซ้อมความเข้าใจให้แก่บุคลากร 5 หน่วยงานนะคะในสังกัดของกระทรวงแรงงาน ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคร่วมกว่า 400 คนนะคะเพื่อนำเสนอแผนการฝึกอบรมในภาพรวมของประเทศและก็ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานรวมถึงระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับบริบทของแต่ละจังหวัดซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนในการขับเคลื่อนงานดังกล่าวนี้นะคะให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยปลัดของกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้กล่าวว่ารัฐบาลได้มีการสนับสนุนงบกลางเพื่อส่งเสริมด้านอาชีพให้แก่แรงงานนอกระบบโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารสตรีทฟู้ดซึ่งมีผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ดนะคะกว่า 560,000 รายแล้วก็มีมูลค่ากว่า 3.4 แสนล้านบาทเลยนะคะมีอัตราการเจริญเติบโตประมาณร้อยละ 5 ต่อปีสตรีทฟู้ดค่ะยังคงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยนะคะที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศรัฐบาลเองค่ะจึงได้มีการเร่งผลักดันให้สตรีทฟู้ดของไทยนะคะเกิดการขยายตัวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน โดยกำหนดเป้าหมายสร้างสตรีทฟู้ด 30,000 คนทั่วประเทศนะคะ <coughs> ขอไปค่ะ
ค่ะ
<coughs> โดยมีการจัดฝึกอบรมให้แก่ผู้ที่สนใจประกอบอาชีพสตรีทฟู้ด 600 รุ่นนะคะ แบ่งเป็น สตรีทฟู้ดรายใหม่ 300 รุ่น เป้าหมายจำนวน 15,000 คนค่ะเพื่อสร้างโอกาสในการเข้าสู่เส้นทางอาหารร้านสตรีทฟู้ดและก็อีก 300 รุ่นเป็นเป้าหมายการประกอบสตรีทฟู้ดรายเดิมจำนวน 15,000 คนนะคะเพื่อทำให้ดีขึ้นเก่งขึ้นไปได้ไกลขึ้นแล้วก็ยังส่งเสริม เป็นการยังเสริมภูมิคุ้มกันหากว่าเกิดวิกฤตในอนาคตได้ด้วยนะคะ
ค่ะปลัดกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ธุรกิจร้านสตรีทฟู้ดของไทยเกิดการขยายตัวและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนที่ผันตัวมาสู่เส้นทางอาชีพเป็นผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดรายใหม่ค่ะสามารถสร้างรายได้ให้กับแรงงานได้มีทักษะฝีมือมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการดังกล่าวไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะสามารถติดต่อไปได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดทั่วประเทศสำหรับกิจกรรมแสดงร้านค้าสตรีทฟู้ดกำหนดไว้จำนวน5ครั้งนะคะ โดยครั้งแรกจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2566 ณ เซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรานะคะ ครั้งที่ 2 จะจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 มิถุนายน 2566 นะคะ ระหว่างเซ็นทรัล อยู่จัดที่เซ็นทรัลพลาซ่าภูเก็ตนะคะ ครั้งที่ 3 จัดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 มิถุนายน 2566 จัดที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ ครั้งที่ 4 ค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จัดขึ้นวันที่ 21 ถึง 27 มิถุนายน 2566 นะคะ ณ เซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะคะ แล้วก็อีกครั้งที่จังหวัดชลบุรี จัดขึ้นที่จะจัดระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ จัดที่เซ็นทรัลพลาซ่าพัทยาค่ะ
ค่ะ